ถ้าเพิ่นให้เฮาครบ แต่เพิ่นได้4 ล้าน 5 ล้านเฮาจะค่อยไปเปิดทางให้เพิ่น
โอ้ตอนนี้เหลืออยู่68
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่68งวด คันมันถูกหมดคู่งวดหั่น เฮาพยายาม ตกแรงมาเฮาเปิดทางให้เพิ่นเที่ยว บ่คันอันนี้เฮาก็จะเว้าอันนั้นหลายปู่เราเพิ่นสิ
กัน
บ่ให้โชค
อย่าแซว
ให้เงียบๆบ่พ่อ
ให้เฮาสงบจักหน่อย คันยามเรามาเราก็สิพานั่น
บ่ต้องตื่นเต้นบ่พ่อ
บ่ต้องตื่นนี่หยังตื่นตระหนกตกใจหยังเพิ่นมา
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะพ่อเนาะ
เบิ่งพี่เบิ่งน้อง
เอาตัว
อืม วันนี้ก็
แต่ว่ามื้อนี้ เพราะว่ามันเข้าพรรษาแล้ว
จะขอ ครับ
เพิ่นก็จะ โปรดภายคือกัน
โอ
ผู้เพิ่นอยู่ในดินในหญ้าเพิ่นก็จะขึ้นคือกัน
้ ครับ
เพิ่นอยากถึง
เป็นปู่ดำเหรอครับพ่อ
ปู่ดำ
โอ
เพิ่นเป็นนาคดำ
้ เป็นนาคดำ
นาคดำ เฮาต้อง เอาเพิ่นขึ้นให้ได้
ครับ
คันได้ฮอด70งวดให้ถูกคู่งวดคู่งวดหั่น สิพาไปเปิดทางให้เพิ่น
กี่งวดนะพ่อ กี่งวด
70งวดเดี๋ยวนี้เหลืออยู่68งวด
70 งวด เหลืออีก68งวด
เพราะว่าบัดนี้คันมันขึ้นเราก็จะเปิดทางให้เพิ่นเลย
โอ้โห
ครับ
อยู่ในบ่อกงเฮานี่ เพิ่นเอาไม้เอาหยังไปเพิ่นไปบ่สะดวกมาบ่สะดวก
ครับ
เฮา
ครับ
คือเขาเจ้าตะกี้เขาเจ้ามาซื้อหนองบ่อกงเฮานี่
ครับ
เพิ่นไปปิดมันเป็นน้ำบุญ
อ่า
อยู่ในบ่อกงเฮานี่อยู่ทาง หลังเฮานี่ล่ะอยู่ทางทิศเหนือนี่
ครับ อืม
ในหนอง คันเฮาเปิดได้ ถ้ามันถูกหมดกูงวดนี่เฮาต้องมาเปิดให้เพิ่นเปิดที่เปิดทางให้เพิ่นออกมาหาเฮา บ่มีก็สิจ้าง
ตอนนี้คือเพิ่นถูกปิดอยู่บ่พ่อ ตอนนี้เพิ่นถูกปิดบ่
เดี๋ยวนี้เพิ่น ปิดทางไว้เราออกมาที่ให้ปูออกมา
อืม
อันนี้มาจากคำชะโนดพุ่นนี่
จ้ะ
เป็นแจกเป็นหยังออกมาไหลออกมาอยู่ในบ่อโขงเฮานี่
บอกกงคืออยู่ข้างหลังนี่เหรอพ่อโอ
นี่แหละทางหลังเฮานี่ป้าแก่นี่
้
เดี๋ยวคือจักเพิ่นเอาไม้เอาหยังไปปิดไว้
ครับ
เพิ่นไปบ่สะดวกมาบ่สะดวก เป็นเอือคือจังก้างคาคอเฮากินข้าวกินปลานี่ก้างคาคอมันเป็นจังซั่น
ครับ
ไปก็ยากมาก็ยาก
ที่ว่าคนเขามาขอกันเขาได้กันเป็นล้านเลยเหรอครับพ่อ
ได้ซุมเขาเจ้ามาซื้ออยู่นี่เขาเจ้า17คนเขาเจ้าได้ ห่วยบ่เป็นหลายล้านอยู่บ่
ได้คนละหรือว่ารวมกันพ่อ
แต่กี้มันบ่มีเงินเขาเจ้าบ่กล้าซื้อหลายดอก
ว่าโอ้โห
ไทบ้านทอนเพิ่นมาซื้ออยู่นี่เพิ่นก็ถือ
ถูกกันเป็นล้านเลย
ถูกกันเป็นล้านก็มีผ
โอู้
ใจใหญ่
้
ภูมิใจใหญ่ได้หลาย
ผู้ใจใหญ่เพิ่นก็ซื้อหลาย ถือของลอตเตอรี่
ครับ
นี่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เด้แต่กี้เพิ่นบ่ได้มาถมโน่นอันนี้
อืม ครับ
คนขาคนขอมที่อยู่ในต้นน้ำสาเฮานี่เห็นบ่ต้นนี่
ครับ
เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นเอากระดูกคนแปดศอกมาไว้นี่
โอ้
น้ำพัดน้ำเพมากกับมาอาศัยอยู่เกาะนี่ อันนี้เพิ่นมาคุ้นนี่เพิ่นมาตก ไว้น้องครอบเบิ่งเอามาคุ้นนี่
จุดประสงค์ของพ่อคือความหมายว่าจะมาเปิดใช่ไหมครับพ่อ
เออจะ
เปิดให้ได้
มาเปิดมาเฮ็ดอันนั้นเออ
70งวด
อยากให้พี่ให้น้องเฮารู้จักทุกคน
ครับ
ปลุกห้องปลุกห้องให้เราอยู่ดีๆให้มันถือคนละ20 30 ล้านแล้วก็เฮาก็จะค่อยมาแต่งมาแปลงให้เพิ่น
คนละ20 30 ล้าน
20 30 ล้าน
มันบ่ได้แพงดอกปูน่ะแต่ว่าเฮาเฮ็ดจริงทำจริงเพิ่นบ่ได้แพงกับเฮาผู้นั้นมาแน่ก็มาซอยปรับปรุงหันหมองนี้
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็ช่วยเฮาเอง
โอ้
แต่ว่าเฮาต้องมีสัญญากับเรา
ครับ
กับปู่ก็ว่าสิเฮ็ดก็เฮ็ดแนวบอกทีละตัวสองตัวอยู่นี่มันก็
โดนได้เฮ็ดบ่พ่อ
บ่ได้สร้างง่ายแล้วเนาะ
ตามเลยเนาะพ่อเนาะ
ให้มันถือสามตัวเลยปู่เอ้ย
เนาะโลดตัว
มันถือได้หลายเพิ่นได้มาสร้างซอยเฮา
มันได้สามตัวมันจังว่าสิได้เป็นล้านเนาะ
เออให้มันถือเลยบ่แต่ตามน่ะให้ว่าห้าตัวหกตัวให้เพิ่นเล่าบอกเป๊ะๆมาโลดเมื่อวานนี่ก็ไปนอนอยู่หน้า
ครับ
เดี๋ยวขึ้นโอ้สิได้ของสิได้ฝันดีของดีอยู่เด้อว่าซั่นเพิ่น
โอ้ใน
เออไปอยู่หน้าแล้วว่าจะเดินขึ้นนอนหลับยามมื้อแลงขึ้นไป
ในฝันบอก
เออในฝันออกมาหน้า
ฝัน
โอ้สิโชคดีอยู่ตัวนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ฝันว่าจังไดพ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอานอนเทียบไปฝันสะเดือดอยู่โอ้เพิ่นปลุกมาโอ้สิโชคดีอยู่ตัวนี่ว่าซั่น
โอ้
เป็นล้านซั่น
เออเพิ่นว่าเฮาสิโชคดีอยู่ดอก
ภูมินาเรานี่แหละครับ
เออภูมิยึดนี่ละ
โอ้
เพราะสิให้เฮาโชคดีทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าจะเริ่มมาคันมันเฮาได้แล้วก็อย่าลืมใส่หยังมาให้เพิ่นให้ปู่เฮาอยู่นี่ล่ะปู่คำตาเฮาหมู่นี่เฮาก็เพิ่นรักษาอยู่นี่
ครับ
ผู้เพิ่นปฏิบัติอยู่นี่เฮาก็ต้องซอยกันทุกคนเอาเดี๋ยวสิพาลงทำพิธีเฮ็ด
จะเว้นเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดแล้วแต่เว้นมีงานหลายสัปเหร่อก็ยากยากแต่บรรณาทรายมาจุดฮอดบ้านหนองไผ่
ครับ
มื้อนี้ก็ไปเผาผู้หนึงอยู่หั่น712โอ้มันก็สิออกดูแท้
มาจากไหนพ่อ
ไหนครับ
712
712
เออ712ฝากระโลง
ฝากระโลงบ่ครับ
โอ้เลขฝาโลง
เออเลขฝาโลง712
712พ่อเป็นสัปเหร่อ
เออ
เพิ่นก็เลยไปได้เลขฝาโลงพี่น้อง
แต่ว่า
712
มันบ่ตัวแดงคือเก่าที่มันเป็นตัวล่างๆ712ว่าซั่น
บ่แก้
มันคือสิมาออกดูแท้
เลขฝาโลง 712
เดี๋ยวผู้ที่ว่าไฟซอดนั่นเดี๋ยวพ่อ
เอามีอีก
ไฟไอ้ไฟช็อตอยู่บ้านนาทรายเฮานั่น
อืม
919
ตัวซัดบ่พ่อ
919
ไฟช็อต
อันนี้ซัด
ไฟช็อตคนบอก
เออไฟช็อตคนตาย
เอาดังเลย
สัปเหร่อไปเผา
โอ้ข่อยคือตก
919
919 กับ 712
เออบัดนี้อันมื้อนี้712เอาเพิ่นไปเผามื้อนี้
ไปเผาหมูเอาจุดนี้
แต่ว่าเบิ่งมันสิเข้าเรียกของผู้ใด หรือสิเขาเรียกไฟช็อตตายก็
เอามาฝาก
บ่ฮู้จัก
เลขฟ้า
แล้วต้องถามปู่เพิ่น
ท้ายๆท้ายๆเปิดไปท้าย
919 กับ 712
ตรงกับ
เลขฝา
มันสิตรงกับไผ
ว่าปู่เพิ่นสิมาให้ตัว
เออปู่เพิ่นสิมาให้จังไดคือเพิ่นสิให้ธูปคือจังงวดที่แล้วมาน่ะบ่ถ้าเพิ่นให้ธูปก็เบิ่งธูปเอาพี่น้องเฮามันแม่นเพิ่นตัว แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
ครับ
ครับ
เฮาบอกแล้วหลานก็ไปเบิ่งให้โอ้ไม่หกเหลือสามก็ทำบอกตัวตัวน่ะแม่นบ่
ครับ
712
อันนี้ก็ขอเพิ่นดูแล้วเพิ่นก็สิซักแต่ว่าเฮาคิดเบิ่งเอา แต่ว่ามื้อนี้ก็สิให้เดี๋ยวให้เพิ่นว่าก่อนเพิ่นสิให้เบิ่งหยัง
อันนี้บอกเลขฝาโลงไปก่อน
เอออันนี้บอกคร่าวๆบอกฝาโลงไปก่อนมื้อนี้
ฝาโลงไปก่อน
712
ครับ
712แล้วก็919บ่
อันไฟช็อตตายอัน 919
โอ้
มีสองศพ
919
มีสองศพไปเผามาแล้วทำบุญให้แล้วเอา
แต่ว่ามื้อนี้สิไปเอา
มาครบกันหมดไปนี่
ต่างหากเนาะค่ะ
ครบแล้วบ่
เอาครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณพ่อสัปเหร่อนะครับ อันนี้เป็นเลขฝาโลงนะครับ FC ครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ